9 ผลลัพธ์สุขภาพดี ผลลัพธ์ที่จะได้หลังจากทานวันละ 1 แคปซูลหลังอาหารจากผลิตภัณฑ์ BS ข้อที่ 1 ปรับสมดุลระบบร่างกายต่างๆ ทำงานให้เป็นปกติ ข้อที่ 2 บำรุงสุขภาพ ให้สดชื่น ไม่อ่อนเพลีย อายุยืน ข้อที่ 3 กระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันและการทำงานของเม็ดเลือดขาว ข้อที่ 4 ป้องกันการติดเชื้อไวรัสและยับยั้งเซลล์มะเร็ง ข้อที่ 5 ลดความเสี่ยงในการเป็นโรคต่างๆ ไม่ป่วยง่าย ข้อที่ 6 ฟื้นฟูร่างกายอาการเจ็บป่วย ข้อที่ 7 ต่อต้านการอักเสบของร่างกาย ข้อที่ 8 บำรุงตับช่วยร่างกายขับสารพิษ ข้อที่ 9 ป้องกันและลดบรรเทาทางอาการ ทางภูมิแพ้ ผิวหนัง และระบบทางเดินหายใจ ลองนำไปใช้ 9 ผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณระหว่างทาน BS นะคะ